สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับ คลิปนี้มาพูดถึงเอฟเฟกต์ Nux MG30 นะครับในหมวดเอฟเฟกต์นะครับ สามตัวแรกก็คือ ตัวที่ผมทำไว้จริงๆแล้วเราสามารถที่จะจัดเรียงได้เพราะว่า Nux ตัวนี้มันทำได้ถึง 11 บล็อกนะครับ บล็อกต่างๆ ก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายอิสระได้โดยการกดเข้าไปเลยกดคลิกค้างแล้วก็เลื่อนได้เลยนะครับ ตัวนี้ ในส่วนที่ผมวางก็จะมี send return นะครับอยู่ข้างหน้า เพราะว่าผมลองดูแล้วว่า send return ตัวนี้ถ้าเราเสียบกีตาร์เข้าตัว return เนี่ย มันสามารถเล่นได้ 2 ตัวพร้อมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงวิธีการต่อนะครับ ในส่วนนี้เวลาเราคลิกขวาเนี่ยมันจะมีรายชื่อเอฟเฟกที่ซ่อนอยู่ข้างในนะครับ อย่างเช่นตัว Wah ตัวนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ 5 อันนะครับ คลิกขวา 5 อันนะฮะ ทีนี้มาดู นะครับในส่วนของ noise gate ตัวนี้จะมีอยู่อันเดียวก็คือตัวนี้จำลองน่าจะจำลอง Boss นะครับ เพราะหน้าตามันใช่เลยนะฮะ noise gate ก็คือตัวตัดเสียงรบกวนนะครับ ตัว sensitive ก็คือ ผมจะเปิดให้ดูดีกว่า คือถ้าปิดหมดเนี่ย สมมติเราเปิด gain ประมาณหนึ่งเนี่ย มันจะจี่นะ มันจะจี่ เนี่ย เราก็ลองปรับดู เพิ่มจนกว่ามันจะลดนะฮะ เนี่ย เห็นไหมฮะ ตัว decline ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเวลาที่ใช้ในการหน่วง เวลาที่ปล่อยเสียงออกมาแล้วมันจะตัดหางเสียง นะครับถ้าเกิดเราปิดหมดเนี่ยมันจะตัดเร็วมาก แต่ว่ามันจะไม่ค่อย smooth นะฮะ เราปรับควบคู่กับตัว sensitive นะครับ เนี่ย ฟังดูนะครับสับคอร์ด เนี่ยมันจะขาดกระชับดีนะ เนี่ย แต่ว่ามันจะหายเร็วเกินไป มันจะฟังดูไม่เป็นธรรมชาติ ถ้าเกิดเวลาเราเล่นโซโล่อะไรพวกนี้เนี่ย สมมติเราเปิดหมด เนี่ยหางเสียงมันจะยาวกว่า เห็นไหมมันจะมีระยะเวลาในการหุบลงของตัวเสียงนะครับ ก็ปรับให้พอเหมาะกับ สิ่งที่เรากำลังใช้งานอยู่ เพราะว่า ลักษณะของการทำ noise อะไรพวกนี้เนี่ยมันอยู่ที่กีตาร์ด้วยสายแจ็คของเรากีตาร์การปรับเสียงแตกนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมเปิด boost นะฮะมันก็เลยมี noise ที่มากขึ้นนะครับเวลาเราเล่นมันก็จะแบบ ต้องใช้ลักษณะการปิดเสียงรบกวนที่มากขึ้นหน่อย ถึงจะทำให้เสียงมันไม่มีเสียงรบกวนอะไรพวกนี้ ลองปิดดูนะฮะว่ามันจี่แค่ไหนนะฮะเนี่ยมันจี่ประมาณนี้เลยนะ แต่ว่ามันจะทำให้เสียงเป็นธรรมชาติถ้าเกิดเราไม่ใช้อ่ะเนี่ยเวลาเรา กดเบาๆพวกเนี้ยมันจะออกหมดเลย แต่ว่าเวลาเราเปิด noise gate เนี่ย เวลาเราเปิด noise gate เนี่ยเวลากดเบาเสียงมันจะต่างกันนะ เนี่ย นิดหนึ่งออกมานิดหนึ่งนะเนี่ยใช้แรงเท่าเดิมนี่คือเบาสุดนะ ลองปิดนะ เราจะรู้สึกว่าความไวของเสียงในการเล่น พวกนี้เนี่ยมันไวกว่านิดนึงมันจะมีผลต่อการเล่นด้วยนะครับลองดูนะ สมมติเราเปิด sensitive เยอะๆนะฮะ เห็นไหมกดเบาๆไม่มีเสียงเลยนะครับ ต้องดีดแรงนะ แต่เสียงมันจะเงียบไปเลยนะฮะ เนี่ย ต้องปรับให้เหมาะสมกับวิธีการเล่นของเราด้วยนะครับกีตาร์เราเป็นแบบไหนเสียงแตกที่เราใช้เป็นแบบไหนนะครับตรงนี้นี่คือในส่วนของ Noise Gate นะครับ ไม่มีสูตรตายตัวนะครับเพราะว่าพอเราอยู่หน้างานจริงๆเราก็ต้องปรับให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราเล่นนะครับผมนี่คือ Noise Gate ครับ โอเคนี้มาดูส่วนต่อมาก็คือ Wah นะครับ คลิกขวาเนี่ยผมเลือกอันแรกก่อนอันเนี้ยคลาย อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> เวลาใช้งานพวกเสียง Wah เนี่ยให้กดหัวของตัวเอฟเฟกต์นะฮะเหมือนเราใช้วาล์วปกติเลยเนี่ย ภาพมันจะติดขึ้นมา พวกปุ่มพวกนี้ปรับไม่ได้นะครับมันเอาไว้มาเท่ๆเฉยๆนะฮะ <laughs> มันแล้วแต่ตัวด้วยนะครับเนี่ย แต่ละตัวของวาล์วเนี่ยมันก็จะให้เสียงของลักษณะที่แตกต่างกันนะดูย่าน low นะครับ ผมลองปรับย่าน low ให้ดูนะครับ นี่จะอมๆหน่อย เห็นไหมตัวนี้คือCry Baby นะตัวนี้ Vox นะฮะ847อมตุยๆหน่อยตัวนี้ ดู Bad Host ฮะ ตัวนี้จะไม่อมเท่าไหร่นะจะเป็นเสียงโลธรรมดา โอเคนี่มาดูย่านเสียง high บ้างนะฮะเสียง high ของแต่ละตัวนะครับเนี่ย Cry Baby มันจะอมมันกัดๆหน่อยนะ นี่จะให้ความถี่ที่อมแล้วก็แหลมสูงมากเหมาะสำหรับพวกสโลว์แบบกัดๆหน่อยนะเนี่ยตัวนี้ ก็อมเหมือนกันนะ ตัว Bad Host นะฮะ โอเค นี้มาดูวิธีการความกว้างของมันนะฮะ ตัวนี้จะไม่ค่อยกัดมากนะครับ ดู Cry Baby นะครับ เนี่ยชัดเจน ตัวนี้ไปโซโล่ดีนะ พวก Cry Baby พวกนี้เนี่ย ตัวนี้คล้าย Cry Baby นะครับ แต่ว่าเสียงตุ๋ยมันจะน้อยกว่า นี้มาดูต่อมานะครับ Bad Host ฮะ Bad Host เนี่ยจะสามารถปรับปุ่มนะฮะ Contour กับ Range ตัวนี้ได้นะครับ เนี่ยปรับให้อมนะตัว Contour ตัวนี้ ซาวเหมือน Steve Vai เลยนะครับพวกนี้ Range ก็คือความกว้างในการหุบเสียงจากแหลมไป เบสนะ นี่จะแคบหน่อย ประมาณนี้นะครับ แล้วอันสุดท้ายเนี่ยจะไม่ใช่วาล์วละ ตัวนี้จะเป็น octave นะฮะ เหมือน pitch shifter พวกนี้ให้เสียงมันเป็นแบบ เนี่ยมันต้องนิ้วเท้ามันต้องนิ่งด้วยนะครับไม่งั้นเสียงมันเพี้ยน <laughs> ก็ตัวนี้สามารถปรับได้เป็นเสียงต่ำกับเสียงสูงนะครับเนี่ย แล้วเล่นเบส แต่ถ้าเท้าเรามันไม่นิ่งเนี่ยมันก็จะทำให้เสียงมันเพี้ยนได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ noise gate กับตัว Wah นะครับมีเรื่องประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแยกคลิปนะครับให้เป็น EFX อะไรพวกนี้เนี่ยเพราะว่าในส่วนของ EFX ตัวนี้เนี่ยมันมีหลายตัวนะครับเราจะมาชำแหละแต่ละตัวเลยว่าให้เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าไม่งั้นคลิปมันจะยาวมากนะครับผมไม่อยากให้คลิปมันยาวนะครับนี่คือเสียง Wah ผมว่า Wah ของตัว Nux ตัวนี้เสียงดีเลยนะฮะเสียงมันไม่หลอกมากนะครับแล้วก็สัมผัสในการเล่นเนี่ยกว้างดีนะ ประมาณนี้ครับ <laughs> ต้องลองเล่นดูผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ Wah เท่าไหร่นะครับผมโอเคลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ